เห็นดราม่าที่ไทยอะไรกันก็ไม่รู้ว่า ซื้อองุ่นชัยมัสกัตไปขอโทษขอโพยอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ฉันไม่ได้สนใจดราม่าตรงนั้น แต่ว่า อยากกินก็เลยซื้อมา <laughs> ล้างก่อนคุณพี่ล้างก่อนดิฉันเนี่ยก็จะทำการล้างน้ององุ่นก่อน ปึ้งลูกใหญ่มาก น่ากินไหม นี่ฉันก็ถูกชุดความคิดจากสามีบอกว่า จะกินชัยมัสกัตก็ต้องกินของญี่ปุ่นนี่แหละ จะไปกินของประเทศอื่นบ่ได้ เออเอาสู่กูมีผัวญี่ปุ่นก็ต้องกินของญี่ปุ่นนี่แหละ จะเอาลงไปอย่างนี้เลย ก็จะทำการล้างน้องอย่างนี้แหละ ก็ล้างธรรมดาเนี่ยทุกคน ของญี่ปุ่นเชื่อว่า ไม่ได้ มีสารพิษอะไรขนาดนั้นหรอก นะ ค่อนข้างจะมั่นใจในของประเทศบ้านเขานะคะ ดูสิน่ากินไหม จิกหน่อยไปกินก่อนนะ ทุกคน น่ากินมาก เฮ้ยตอนอยู่ในแพ็คมึงไหมไม่น่ากินขนาดนี้วะ เออเราดูดิล้างออกมาปุ๊บน่ากินไม่ไหวอ่ะดูดิ กินเลย แม่เจ้า ปึ้งเบาหวานมีสิทธิ์ขึ้นตาได้นะเนี่ย ดีอะไรเบอร์นั้น เธอมันอร่อยมาก อุ้ยลูกนี้ใหญ่ดี ดูดิ น้ำกระจุยกระจาย อร่อยมาก คือหมอบอกฉันว่าให้กินผักผลไม้เยอะๆแล้วผลไม้ทำไมมันหวานจังวะเนี่ยอร่อย หมอนี่มันน้ำตาล ไม่น่าใช่ผลไม้อะน้ำตาลชัดๆเลย ดีมาก เลี้ยงด้วยอะไรทำไมโตมาถึงหวานเจี๊ยบขนาดนี้ หวานมาก แล้วฉันก็มายืนกินอยู่เนี่ยตอนแรกจะทำคลิปแบบว่า กินแป๊บเดียว 2-3 ลูกแล้วก็จะไปเป็นคลิปสั้นๆว่ายาวแน่เลยเนี่ยดูดิ ทำการแอบๆป้ากินก็ได้นะ เดี๋ยวป้าหาว่าเรากินเยอะเดี๋ยวป้าจะไปฟ้องหมอ เดี๋ยวหมอด่าว่าเราบริโภคอะไรที่มันหวานๆเยอะเกินไป อีกลูกหนึ่งอีกลูกเดียวลูกเดียวพอนะ ไม่ต้องไปฟ้องหมอนะลูกเดียวพอ อธิบายไม่ถูกเลยงานนี้ มา หวาน ทำไมหมอต้องบอกให้เราลดของอร่อยด้วยนะแต่ใช้มัสกัตมันก็ผลไม้แหละแต่มันก็หวานไงเธอไปแล้วเดี๋ยวมาเมาท์มอยใหม่นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ